กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม SD Gundam G Generation ETERNAL ครับผมโดยคลิปนี้เราจะมารีวิวตู้กาชาตู้ใหม่นะครับผมก็คือ Monster Black Dragon นะครับผมนั้นแล้วก็ลุยบุยเอ้ยไม่ใช่เล่าปีนะครับผมนะ Unicorn Gundam นะครับผมนะอ่ะซึ่งตู้กาชาทั้งสองตู้ครับผมนะตัวของ Monster Black Dragon เนี่ยเป็นตู้ Limited ด้วยนะครับผมนะแล้ว Limited ตัวนี้เก่งสมชื่อแค่ไหนครับผมนะคลิปนี้จะมารีวิวให้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ในของการรีวิวครับผมก็ขอฝากแนะนำร้านเติมเงินเกม SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับผมนะหากต้องการเติมเงินเกมก็ขอแนะนำเรือจีโร่เติมเงินได้แพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ Inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมนะคลิกได้เลยครับ อ่ะโอเคครับมาอย่างแรกเรามารีวิวตู้กาชากันก่อนดีกว่านะในส่วนของตู้กาชาตัวของอ่า Black Dragon นะครับนะอืม ในส่วนของตัว Black Dragon ครับผมหลักๆเลยเนี่ยตัวละครตัวนี้จะเป็นความสามารถลิงก์นะครับผมก็คือตัวหุ่นกับตัวคนขับเนี่ยจะไม่สามารถแยกกันได้ครับผมนะใส่ปุ๊บก็คือจะติดไปด้วยกันทันทีนะ stat ต่างๆครับผมของตัวนะครับผม Black Dragon เนี่ยก็มาดูกัน เลือดครับผม หนึ่งแสนเก้าร้อยสิบสอง นะครับผม อี เอ็น ห้าร้อยสิบเอ็ด moveset ห้าครับ Attack ครับผมอยู่ที่ เก้าพันหกร้อยหก นะครับผมแล้วก็มาในส่วนของ อ่า Defense นะครับผม หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบสาม แล้วก็ Mobility อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสิบเก้า นะครับนะ ในส่วนของพลังโจมตีครับผมก็ต้องยอมรับว่าค่อนข้างจะถือว่าเบานะครับผมนี่ขนาดปลดเป็นเลเวลสามดาวเลยนะก็คือปลด limit break สามขั้นเลยนะครับผมนะ Attack ครับผมยังได้อยู่ที่แค่ เก้าพันหกร้อยหก เองนะก็ถือว่าค่อนข้างจะตีเบาอยู่เอาเรื่องนะแต่ไม่ต้องห่วงครับผมนะตัวนี้ก็ถือว่า บี ดี เหมือนกันในส่วนของความสามารถในการเคลื่อนที่ครับผมนะอวกาศวงกลมนะครับผมท้องฟ้าวงกลมนะครับผมนะพื้นดินวงกลมแล้วก็ใต้ทะเลเป็นสามเหลี่ยมครับก็ถือว่าเป็น unit ที่ใช้งานง่ายสะดวกในการเคลื่อนที่ทุกเวอร์ชันเลย มาดูในส่วนของ detail เชิงลึกกันบ้างครับในส่วนของ tag ครับผมก็จะเป็นกันดั้มตัวคู่แข่งนะครับผม rival นะครับผมนะแล้วก็ specialist นะครับผมนะ SD Gundam แล้วก็เป็นทัดแอดเนลครับต้องบอกไว้ก่อนว่าทัดแอดเนลเนี่ยก็เป็นหุ่นที่ไม่ได้ถนัดในส่วนของสายโจมตีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วดังนั้นค่าพลังโจมตีนะครับที่ออกมาแค่นี้ก็ถือว่าสูงแล้วนะในส่วนของสายทัดแอดเนลนะครับนะแล้วก็มีในส่วนของอ่า machine เสริมครับผมก็เป็น Type เอส ดี ครับผมนะก็คือตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ Link Unit นะครับนะถ้าเกิดใครเป็นซีรีส์นะตรงส่วนนี้แล้วก็มีโล่ติดมานะครับนะเมื่อออกไปป้องกันนะครับผมนะก็จะมี defense เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ มาดูส่วนของอาวุธกันบ้างครับผมหนึ่งต่อสามช่องนะครับผมนะเพิ่มพลังโจมตี สามพันแปดร้อยสี่สิบ โอเคอันนี้ก็คือปกตินะแล้วก็ต่อมาครับผมสามต่อห้าช่องนะครับผมนะ สี่พัน หกร้อยแปดสิบ ก็โอเคอยู่ สองต่อ สี่ ช่องครับผม ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ครับนะ เมื่อทำการโจมตีปุ๊บเนี่ยจะทำให้โดน damage สายการโจมตีกายภาพนะครับผมแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หนึ่ง turn และสุดท้ายครับผมก็คือ E X Skill ครับ หนึ่งต่อ ห้า ช่อง หกพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ เมื่อถูกโจมตีเสร็จปุ๊บเนี่ยจะทำให้ลดในส่วนของค่า เอ็ม พี ลง หนึ่ง แต้ม แล้วก็ลดในส่วนของ Defense นะครับผมอีก หนึ่ง แต้ม ไอ้ Defense อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะเป็นเวลา หนึ่ง turn ก็โดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น skill แรกครับผมนะที่มีการกดในส่วนของค่า เอ็ม พี ลดลงนะ แล้วก็ระยะ หนึ่งถึงห้า ช่องก็เลยทำให้ skill นี้ค่อนข้างจะถือว่าใช้งานง่ายอยู่ รวมๆนะครับนะก็เรียกว่ามีในเรื่องของการลดพลังป้องกัน แล้วก็เสริมความแรงในส่วนของการโจมตีกายภาพครับซึ่งถือว่าโอเค มาต่อกันในส่วนของ Ability Serve ครับ อี เอ็น เพิ่มนะครับผมนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะเมื่อพลังใจเต็มครับผมมีการเพิ่มในส่วนของ Attack กับ Defense เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ครับผมจะทำการ Re เอช พี กับ Energy นะครับผมลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์นะ ก็รวมๆดูแล้วเนี่ยก็คือเป็นหุ่นที่ต้องเน้นในส่วนของการทำ damage support ไปเรื่อยๆครับนะและก็แน่นอนการช่วยในเรื่องของการมี Energy เต็มก็ถือว่าเพิ่มพลังโจมตีกับ Defense เพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าตัวของหุ่นตัวนี้พลังโจมตีค่อนข้างถือว่าต่ำอยู่แล้วด้วย มาต่อกันในส่วนของตัวคนขับกันบ้างครับผมนะในส่วนของตัว Monster Black Dragon นะครับผมนะหรือก็คือซาตานแหละหลักๆ โดยสำหรับร่างนี้ครับผมนะก็จะมีค่า range อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ melee อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบสี่ Awaken ครับผมอยู่ที่ แปดร้อย เลยนะครับผมนะ แปดร้อยสิบสาม นะครับถือว่าเยอะอยู่ แล้วก็ตามในส่วนของ Defense นะครับผมนะ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ครับ Reaction อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ เอส พี คือ ห้าสิบห้า แต้มนะครับนะ อืมก็ถือว่าโอเคอยู่ Detail นะครับผมนะ skill ก็จะมี boost rank ครับผมนะเพิ่มโจมตีเพิ่มอีกหนึ่ง rank แล้วก็ boost attack ครับนะเพิ่ม attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีในส่วนของ repair เอช พี ครับผมนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์อืมก็โดยรวมแล้วก็ถือว่ามี skill สำคัญครับผมนะครบเลยก็ว่าได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเพิ่มระยะเพิ่มโจมตีนะครับนะ อ่า อ่าในส่วนของ ability ครับผมอย่างแรกเลยก็มี support เพิ่มขึ้น หนึ่ง ครั้งนะครับผมและเมื่อทำการออกไปช่วย support โจมตีก็จะสามารถเพิ่ม damage ครับผมได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ่น support ที่ดีเลย Awaken ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนะและก็ E skill ก็จะทำการ support counter เพิ่มอีก หนึ่ง ครั้ง และเมื่อใดก็ตามครับผมนะที่ขับหุ่นตรง track นะครับผมนะก็จะทำให้ตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์และก็ลด damage ที่โดนกระทำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์รวมๆแล้วก็ถือว่าเป็น skill ที่พื้นฐานมากๆนะครับผมนะ ดังนั้นในส่วนของตัว Monster Black Dragon นะครับผมหากสรุปง่ายๆเลยสำหรับ Monster การ์ดอ่ะต้องบอกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้กันละกันนะครับนะหุ่นตัวนี้ถือว่า ดีแต่ไม่ถึงขั้นโกงครับผมนะต้องบอกไว้นะ คือจะโกงได้ก็คือคุณต้องมีการปลดล็อกค่อนข้างจะหลายขั้นนะครับผมนะเพื่อจะได้ในส่วนของค่า stat ที่สูงขึ้นนะครับนะแล้วก็ Attack กับ Defense ที่เยอะขึ้นตามไปด้วยทำให้หุ่นตัวนี้ครับผมนะถ้าจะเก่งจริงๆเนี่ยต้องเปิดค่อนข้างจะหลายขั้นอยู่ ค่อนข้างจะใช้งานลำบากอยู่นะอ่ะโอเคมีจุดเด่นครับผมในเรื่องของการ skill โจมตี แล้วก็ลดในส่วนของค่า เอ็ม พี นะครับผมนะ แล้วก็มีในเรื่องของการเสริม damage ที่เป็นการโจมตีสายกายภาพ แล้วก็การลดพลังป้องกันครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเหมือนกันนะ รวมๆก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ รวมๆนะพอใช้ได้นะ มาต่อกันในส่วนของตัวเล่าปี่ยูนิคอนแกนดั้มกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวเล่าปี่ยูนิคอนตัวนี้ไม่ใช่ limited นะครับผมดังนั้นตัวนี้เราก็สามารถที่จะรอดูได้ แต่ก็มีเป็นหุ่นที่เป็นกับ tag ครับผมที่น่าสนใจอยู่นะแล้วก็พลังโจมตีที่ถือว่าสูงมากตามไปด้วย เอช พี ครับผม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับผมนะแล้วก็ อี เอ็น ครับผมอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบแปด moveset อยู่ที่ ห้า ครับนะ Attack ครับผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเยอะใช้ได้เลย Defense ครับผมอยู่ที่ เก้าร้อย เอ้ยครับผม เก้าพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับผม Mobility อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบห้า นะครับนะก็เรียกว่า Attack สูงมากนะครับในส่วนนี้ มาดูในส่วนของตัว detail กันบ้างครับนะ detail เนี่ยก็จะเป็นกันดั้มตัวเอกนะครับผม Specialist SD กันดั้มแล้วก็ One Shot Killer ครับนะก็ดูรวมแล้วก็ถือว่าเป็นหุ่น One Shot ที่โหดอยู่ สังกัดซีรีส์ครับผมซันโกกุนะครับผมนะก็คือซีรีส์สามก๊กกันดั้มนั่นเองนะแล้วก็เป็นหุ่น type SD กันดั้มนะ อาวุธครับหลักๆเลยก็จะมีอะไรบ้างมีหนึ่งต่อหนึ่งครับผม สี่พันสองร้อย นะครับผมนะหนึ่งต่อสองครับผม ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับผมยิ่งอยู่ใกล้ศัตรูเท่าไหร่ยิ่งตีแรงมากขึ้น เป็น type melee นะครับนะแล้วก็ต่อมาครับผมก็คือหนึ่งต่อสามช่อง damage อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับผมนะหนึ่งต่อสามช่องค่อนข้างจะสั้นไปนิดนึงนะแล้วก็ E S Skill ครับก็คือหนึ่งต่อสามช่องเช่นเดียวกัน เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ ครับนะก็แน่นอนครับผมว่ายิ่งเราเลือดเหลือน้อยมากขึ้นเท่าไหร่ครับผมนะอาวุธนี้ก็ยิ่งตีแรงขึ้นครับผมสูงสุดคือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โดยรวมเราต้องบอกว่าเป็นหุ่นที่ตีค่อนข้างจะสั้นนะครับผมนะระยะการโจมตีสูงสุดอยู่แค่สามช่องเท่านั้นนะครับนะแต่เรื่องของ damage ครับผมถือว่าแรงและก็แน่นอนว่าจะมีในส่วนของยิ่งเลือดเหลือน้อยตียิ่งแรงขึ้นอันนี้ก็ทำให้การโจมตีของน้องอ่าเล่าปีนี่ก็คือว่าโหดเอาเรื่องอยู่ มาดูส่วนของตัว ability ครับนะก็มีแต่สายบ้าพลังมากครับผม Attack บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่ม Attack อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น Tag Rival นะครับผมหรือก็คือคู่แข่งก็จะมี Attack กับ Defense เพิ่มมากขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามไปด้วยนะ ก็เรียกว่าเป็นตัวสายไล่ฆ่านะครับนะ Tag Rival เลยก็ว่าได้ครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะมาดูส่วนของตัวนักบินกันบ้างนะครับในส่วนของตัวนักบินครับนะเล่าปี่ของเราได้ครับผมนะถ้ามีเวลร้อยครับผมก็จะมี อ่า range อยู่ที่หกร้อยสิบห้านะครับผม melee อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบห้า Awaken ครับผมอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบเอ็ด Defense ห้าร้อยสามสิบเอา Reaction ครับผมห้าร้อยแปดสิบแปดนะครับนะก็เรียกว่าไม่มีอะไรมากมายก็คือโดดเด่นสุดๆก็เป็นในส่วนของสาย melee นะครับซึ่งตรงกับหุ่นของตัวเล่าปี่กันดั้มอยู่แล้วนะ ในส่วนของ detail นะครับผมนะก็จะสังกัดครับผม skill นะครับผมมี Force Guard นะครับผมนะซึ่งแปลกมากนะสายโจมตีมี Force Guard ติดมาด้วยนะก็ถือว่าโอเคอยู่แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับผมนะ Force Guard ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn Attack ครับผมเพิ่ม boost Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นหนึ่ง turn แล้วก็ลบชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะก็จะเป็นอ่าใช้สิบ เอ็ม พี นะครับนะ เอส พี อยู่ อืมก็รวมๆดูแล้วก็ต้องยอมรับว่า แปลกใหม่ดีครับนะมี skill Force Guard ติดมาด้วย Ability นะครับนะก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีครับผมเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage melee นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สังกัดครับผม SD Gundam นะครับนะเมื่อขับในส่วนของหุ่นตรงในส่วนของ tag นี้ครับผมก็จะตีแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่โดนกระทำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใดก็ตามที่มี เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็ทำการเด้งเลือดทันทีครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นหุ่นที่มี skill พิเศษครับผมติดมานะอืมก็พูดง่ายคือถ้าเกิด เกือบตายขึ้นมาก็เด้งเลือดขึ้นมาสู้นะครับนะก็พอจะคุยกันได้บ้าง อ่ะก็รวมๆดูแล้วก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของความแรงครับผมนะก็ต้องบอกว่าสำหรับตัวของเล่าปี่เนี่ยก็จุดเด่นก็น่าจะเป็นเรื่องของ E skill ครับผมที่ยิ่งเลือดเหลือน้อยเท่าไหร่ก็จะยิ่งตีแรงมากขึ้นนะครับซึ่งอันเนี้ยถือว่าน่าจะเป็นทีเด็ดเลยนะเพราะว่า base พื้นฐานครับผม เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ ซึ่งถือว่าเยอะมากและที่เกิดเลือดเรายิ่งเหลือน้อยครับผมนะก็จะยิ่งทำให้ตี damage ได้แรงขึ้นตามไปด้วยนะ อืมแต่ก็ตัวเล่าปี่ก็กลัวตายครับผมนะก็เลยมี skill ครับผม repair ตัวเองฉุกเฉินนะครับนะติดมาด้วย อ่ะก็รวมๆแล้วก็เป็นหุ่นสายโจมตีแบบบ้าพลังครับผมนะตามสไตล์ One Shot Killer นะครับนะ มาต่อครับผมในส่วนของ support ครับผมนะรอบนี้เป็น support แบบใหม่นะครับผมติดมาสอง tag ครับผมก็คือเป็น Specialist และก็ SD Gundam นะก็เป็น skill EN นะครับผมนะฟื้นฟู EN ขึ้นมา อ่ะฮะ อืมก็โอเคครับรวมๆแล้วเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ายานค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะเพราะว่าเป็น tag ขึ้นมาอีกสอง tag ครับผมนะก็โดดเด่นในเรื่องของเป็น Specialist ครับผมแล้วก็ SD Gundam เวลาจะจัดหุ่นเนี่ยก็ยานตัวนี้ก็เอาไปใช้งานได้แต่ก็ไม่ใช่ Limited ครับจึงไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมายนะ อ่ะโอเคครับเพิ่มเติมกันละกันครับผมนะในตู้กาชาที่เข้ามาช่วงนี้ครับผมนะก็จะเป็นตู้ของกิจกรรมนะครับผม SD Gundam นะครับผมนะเข้ามาด้วยนะซึ่งแน่นอนว่าเราจะไม่สามารถใช้ unit ปกติได้ก็คือต้องใช้หุ่นประเภทสังกัดของ SD เป็นต้นดังนั้นครับผมหุ่นที่กาชาจากตู้นี้ค่อนข้างจะถือว่าทรงพลังอย่างมากครับผมในคอนเทนต์นะครับผมกีอีเวนต์นี้นะใครที่ไม่มีก็ยอมรับว่าค่อนข้างจะเล่นยากมากเลยลามากอยู่เลยแต่ถ้าเกิดเรามีพวกนี้ก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้น อือฮึ อ่า ตามนี้นะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่มีนะครับผมนะคุณก็ต้องใช้หุ่นแบบธรรมดาในการเล่นคอนเทนต์ครับผมในส่วนของแกนดั้มไนท์นะครับส่วนนี้นะ ในส่วนของตัวกิจกรรมครับผมเขาแจกมาเช่นเดียวกันแหละแต่ว่ามันก็ไม่เก่งพอนะครับผมนะมันก็เป็นแค่หุ่น เอส อาร์ ครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีหุ่นกาชาเนี่ยก็จะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนะถ้าเกิดไม่มีก็อาจจะต้องใช้หุ่น เอส อาร์ นะครับนะพวก เอส อาร์ ครับผมในการปั้นขึ้นมาก็อาจจะรู้สึกว่าเปลืองทรัพยากรนิดหนึ่งนะแต่ก็อาจจะดีกว่าการเปลืองเพชรกันละกันโดยรวมแล้ว อ่ะโอเคนะครับนะอ้อเสริมนิดนึงก็แล้วกันครับผมนอกจากนี้มีกาชาตัวใหม่เข้ามาในตู้นี้ด้วยครับผมก็คือไนท์ซาซาบินะครับผมนะซึ่งไนท์ซาซาบิเนี่ยจะเป็นหุ่นที่สังกัดครับผมในส่วนของ type defense นะครับผมแล้วก็เป็น type defense ที่สามารถป้องกันได้ถึง สอง ครั้งเลยนะก็จะเป็นพวกโบเดอร์ไอ Specialist SD Gundam Lightning Fast นะครับนะแล้วก็มีโล่ติดมาด้วยนะ ในส่วนของอาวุธครับผมก็จะเป็นการลด beam นะครับผมนะอ่าโดน damage beam แรงขึ้นนะครับผมนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อ่าลดพลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อืมอ่าลด damage ประเภท beam นะครับผมลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ต่อมาครับผมนะก็เป็นเพิ่ม defense นะครับผมนะเพิ่ม max defense สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม max พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลดในส่วนของการโจมตีประเภทประเภท beam นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าโอเคอยู่เป็นหุ่นที่ดีตัวนึงครับแล้วก็ในส่วนของตัวไดแกนดั้มครับผมก็จะมีโล่สองอันนะครับมีบวกเดินนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ Awaken ครับผมไอ้ฟอสการ์ดติดมาด้วยนะก็ถือว่าโอเคอยู่ก็เป็นตัวที่เอามาป้องกันได้ดีนะในส่วนของซีรีส์ไนท์ ซีรีส์ซาซาบีนะครับผมไนท์ซาซาบีนะ เดินได้ห้าช่องครับนะเป็น Lightning Fast ครับผมนะที่ถือว่าโล่ดีเหมือนกันใครที่มีในส่วนของ Tech Lightning Fast ครับผมก็เอามาเล่นตัวส่วนนี้ได้นะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสรุปแล้วอีกรอบนึงดีกว่าครับผมสรุปว่าตู้นี้น่าเปิดไหมเอาจริงครับผมเนี่ยค่อนข้างจะต้องปลดดาวเยอะมาถึงจะเก่งนะครับนะและถ้าเกิดใครจะเปิดเพื่อเอาไปเล่นคอนเทนต์เกมตัวส่วนนี้ก็ได้ด้วยเพราะว่าตู้กาชาถือว่าสวยมากนะครับผมนะเพราะว่าถ้าเกิดคุณกดกาชามาแล้วเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันเท่นะครับมันเท่มากนะครับผมนะ ในส่วนของตัวละครครับผมเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยโอ้โหคืออลังการงานสร้างมากครับผมนะก็ถือว่าเป็นซีรีส์อวยเลยก็ว่าได้ครับผมเหมือนปลุกใจคนแก่กลับมาสนใจอีกรอบหนึ่งนะแต่เกิดใครที่ถามว่าโอ้โหจำเป็น must have ต้องเปิดไหมอันนี้คือบอกได้เลยว่าข้ามได้อย่างเต็มปากเลยนะครับนะ อืมโอเคคลิปนี้ก็คงจะสรุปครับผมคร่าวๆเพียงเท่านี้กันแล้วกันหากชอบนะครับผมก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีนะครับแล้วเจอกันครับ